มา ลอง5 step ก่อนเลย แต่1ออกไหมมันจบๆไปเลยก็ได้นะ ตอนกดทดลองแหมออกสดิบสดี
アランカ。
มาถึงก็ ทองซะเลย เดินเนี่ยอ่ะเดี๋ยวอันนี้หน่อยอ่ะกด นิดนึง ต่อ2ลุง ไหม ไม่ ผีเสื้อค่อยๆเพิ่ม อ๋อไม่ได้เลยปะเนี่ย
痛くて痛くて。
ไม่เลยเหรอสักลุง เลทเท่าไหร่นะ ทองล้วนเหรอสิสเต็ปแรกไม่กะได้เลย
飛ばせ、立ち風。
ไม่มีลุ้นด้วยซ้ำกูต้องมาลุ้นการันตีเลยเหรอเนี่ย ทองล้วนๆ ฟ้าจริง เกลือจริงๆ
あんな奴の言いなりに戦うことがお前のやりたかったことなのかよ。
อันนี้ใช่ใช่ไหม โอเค ถือว่ารอด สละไปแล้ว4ทอง โอ้โห ถือว่าสวย ถึงไอ้ก่อนหน้านี้จะไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าได้หน้าตู้ในสเต็ปนี้ ถือว่าคุ้มแล้ว โอ้โห เกือบ โกะรออยู่จริง รอไกลเหลือเกินเนาะ รออยู่การันตีอ่ะ พูดง่ายๆถ้ามันไม่มีการันตีคือเราไม่ได้อะไรเลยนะเว้ย สยองเลย คือนี่แบบไม่มีลุงอื่นนอกจากการันตีเลยนะเนี่ย อิชิดะรออยู่ อิชิดะรออยู่ รอวะ อะ วงการ150ก็ได้ ผีเสื้อหลอกเราปะ ไม่ ด่าไหมล่ะ จบจบ
僕はクインシーだ。フォローやアランカルを助けることはできない。
ด่านี่ไม่ใช่ปะ ก็ด่าอยู่ลองผิดด่าไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยเกลียดอะ ไม่ทันขาดคำบอกเอ้ยด่าจริง แต่เห็นบทแม่งคือชัดเลยแม่งด่าเก่ามาเอ้ยด่าเกย์โอ้โห มันถูกคนแหละแต่มันผิดสี แม่งเอ้ย แม่งแถมแต่ แม่งผิดสีเฉยโอ้โหไม่เลิกกดเถอะตู้เชี่ยอะไรเนี่ยเลทโคตรค่ะ
汚れ。
ตู้เชี่ยมากเลทแม่งแบบเปิดมา7 step ออกคือ2ตัวแถมจริงๆแม่ง การันตี1ตู้แม่ง